อุบัติเหตุเป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดนะคะ ดังนั้นสิ่งที่จะป้องกันได้ในเบื้องต้นก็คือการเรียนรู้วิธีเอาตัวรอด เพื่อลดความเสี่ยงในเหตุการณ์คับขันค่ะ หากพลัดตกลงในน้ำให้ตั้งสติให้ได้มากที่สุดนะคะ เพื่อลอยตัวและหายใจ และรีบว่ายออกจากเรือทันที เพื่อป้องกันการโดนกระแสน้ำดูดลงไปใต้ท้องเรือจนได้รับอันตรายจากใบพัด รวมถึงอาจจะโดนเรือพุ่งชนได้ค่ะ หากว่ายน้ำแข็งพอให้พยายามว่ายเป็นแนวเฉียง เข้าแนวชายฝั่ง ไม่ว่ายขวางกระแสน้ำเพราะอาจจะทำให้เหนื่อย หากว่ายน้ำไม่แข็ง ให้หายใจเข้า เพื่อให้อากาศในปอดช่วยพยุงตัวเหนือน้ำ และรอการช่วยเหลือ โดยลอยตัวบนน้ำให้นานที่สุดด้วยการนอนหงาย เงยหน้า และเหยียดแขนขาออกคล้ายนอนบนเตียง ขณะอยู่กลางน้ำพยายามหาสิ่งของที่เกาะได้ เพื่อช่วยพยุงตัว หากไม่มีห่วงหรือว่าเสื้อชูชีพ ให้หาวัตถุใหญ่ๆแทน พร้อมตะโกนโบกมือขึ้นลงเพื่อขอความช่วยเหลือค่ะ หากอยู่ในเหตุการณ์หรือว่าพบเห็นคนตกน้ำให้ตะโกนขอความช่วยเหลือ หาวัตถุลอยน้ำผูกเชือก โยนลงไปให้ผู้ที่จมน้ำเกาะ หรือติดต่อตำรวจโทร 191 สายด่วนอุบัติเหตุทางน้ำ 1196 และหากช่วยเหลือได้ติดต่อหน่วยแพทย์ฉุกเฉิน 1669 ค่ะ รายการกาชาดเพื่อชีวิตจัดทำโดยสำนักสารนิเทศและสื่อสารองค์กร สำนักงานบริหารกลางสภากาชาดไทย สวัสดีค่ะ